หมอกยามเช้าลอยต่ำปกคลุมทุ่งนาบ้านโคกดินแดง เสียงไก่ขันแว่วมากับลมหนาวบางๆ หญิงร่างผอมในผ้าซิ่นเก่าเดินออกจากกระท่อมไม้เหล่งเล็ก เธอชื่อแม่แสง แม่ม่ายวัย 40 ปลายๆ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียว หลังจากสามีจากไปด้วยไข้ป่าเมื่อหลายปีก่อน ชีวิตของเธอก็เหลือเพียงนาไม่กี่ไร่ ควายหนึ่งตัว และหัวใจที่อดทนกว่าคนทั้งหมู่บ้าน แม่แสงตื่นก่อนฟ้าสางทุกวัน ไม่เคยบ่นว่าลำบาก มือหยาบกร้านจากการทำนาเกี่ยวข้าว คือหลักฐานของชีวิตที่ไม่เคยมีวันพัก เธอเดินไปตักน้ำจากบ่อหลังบ้าน ล้างหน้า แล้วหุงข้าวเช้าด้วยฟืนแห้งๆ เสียงไม้แตกดังประทุในเตา เป็นเสียงที่คุ้นชินจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ลูกชายของเธอชื่อกล้า เด็กชายวัย 13 ที่โตเกินวัยเพราะความจน กล้าไม่ค่อยพูด ไม่ซุกซนเหมือนเด็กคนอื่น เขารู้ว่าบ้านไม่มีเงินให้ฟุ่มเฟือย ทุกเช้าเขาจะช่วยแม่พาควายออกไปกินหญ้า ก่อนจะเดินเท้าไปโรงเรียนวัดที่อยู่ไกลออกไปหลายกิโลเมตร แม่ วันนี้ผมอาจกลับช้านะ ครูให้ช่วยเก็บของ กล้าพูดขณะตักข้าวใส่จาน แม่แสงพยักหน้า ยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆทำ อย่าหักโหม คำพูดเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความห่วงใยที่ไม่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่วันที่สามีตาย แม่แสงก็กลายเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูก เธอสอนให้กล้ารู้จักอดทน รู้จักบุญกรรม แม้ชีวิตจะไม่เหลืออะไรให้หวังมากนัก ในหมู่บ้านโคกดินแดง แม่แสงเป็นคนเงียบ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชาวบ้านบางคนสงสาร บางคนก็มองว่าเธออาภัพเกินไป บางครั้งก็มีคำพูดกระทบใจ เป็นหญิงดวงไม่ดี ผัวตายเร็ว แต่แม่แสงไม่เคยโต้ตอบ เธอเชื่อว่าคำพูดคนไม่อาจทำร้ายได้เท่ากรรมที่แต่ละคนต้องรับเอง ช่วงบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่แม่แสงกำลังดำนาอยู่กลางแดดจัด เธอเห็นพระชรารูปหนึ่งเดินผ่านคันนาอย่างเชื่องช้า จีวรเก่าซีดจนแทบเป็นสีเดียวกับฝุ่นดิน แม่แสงรีบล้างเท้าแล้วขึ้นมาพนมมือ หลวงตา มาจากไหนหรือเจ้าคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พระชราหยุดยืน ยิ้มบางๆ เดินธุดงค์ผ่านทางนี้ เหนื่อยนิดหน่อย แม่แสงมองดูสภาพหลวงตา ใจเกิดความสงสาร เธอจึงเชิญให้พักที่กระท่อม เอาน้ำเย็นกับข้าวสวยที่เหลือเพียงนิดเดียวออกมาให้ แม้รู้ว่ามื้อเย็นของตนกับลูกอาจไม่พอ แต่เธอก็ไม่ลังเล ของมีน้อย ขอหลวงตาเมตตารับไว้เถิดเจ้าค่ะ เธอกล่าวด้วยใจจริง พระชรารับอาหารนั้นอย่างสงบ ก่อนจะมองหน้าแม่แสงเนิ่นนาน โยมทำด้วยใจบริสุทธิ์ บุญนี้จะไม่สูญเปล่า คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้แม่แสงคาดหวังสิ่งใด เธอเพียงยิ้มและกราบลงกับพื้นดิน ความอิ่มเอมใจเล็กๆ เกิดขึ้นในอกอย่างบอกไม่ถูก เย็นวันนั้น ลมหนาวพัดแรงกว่าทุกคืน แม่แสงนอนมองเพดานไม้เก่า ใจเธอสงบอย่างประหลาด เหมือนมีบางอย่างกำลังเริ่มต้น โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า การให้เพียงเล็กน้อยในวันนี้กำลังจะนำพาชะตาชีวิตของเธอไปสู่ทางแยกที่ไม่อาจหวนกลับ และบุญที่เธอไม่เคยคาดหวังกำลังค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้กว่าที่คิด
ต้นฤดูฝนมาถึงเร็วกว่าทุกปี เมฆดำก่อตัวเหนือทุ่งนาโคกดินแดง ลมแรงพัดจนต้นข้าวอ่อนเอนตามแรงธรรมชาติ แม่แสงยืนมองท้องฟ้าด้วยใจไม่แน่นอน ฝนคือความหวังของชาวนา แต่สำหรับคนที่มีนาไม่มาก ฝนที่มาแรงเกินไปก็อาจกลายเป็นหายนะ วันนั้น ขณะที่ฝนเริ่มโปรยลงมา กล้าวิ่งกลับมาจากโรงเรียน เสื้อเปียกโชก เขาหอบข่าวที่ทำให้แม่แสงใจหาย แม่ ครูบอกว่าถ้าผมไม่จ่ายค่าอุปกรณ์ ผมอาจต้องหยุดเรียนชั่วคราว แม่แสงนิ่งไป มือที่กำลังบิดผ้าเปียกหยุดค้าง เงินเพียงไม่กี่ร้อยบาทสำหรับคนอื่น อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับบ้านนี้มันคือเงินทั้งเดือน เธอพยักหน้าช้าๆ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่หาทาง คืนนั้น แม่แสงนอนไม่หลับ เสียงฝนตกกระหน่ำบนหลังคาสังกะสี เหมือนตอกย้ำความจน เธอคิดถึงทางเลือกต่างๆ ขายข้าวที่ยังไม่ถึงเวลาเกี่ยว หรือยืมเงินจากคนในหมู่บ้าน ซึ่งเธอพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เพราะรู้ดีว่านี่คือบ่วงที่รัดชีวิตคนจนให้แน่นขึ้นทุกวัน เช้าวันถัดมา แม่แสงตัดสินใจไปหานายคำ ผู้มีฐานะดีที่สุดในหมู่บ้าน ชายวัย 50 ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปล่อยเงินกู้ เธอก้มหน้าก้มตาอธิบายเหตุผล นายคำฟังเงียบๆ ก่อนจะยิ้มมุมปาก กู้ได้ แต่ต้องมีดอก เขาพูดเรียบๆ แม่แสงรู้ดีว่าไม่มีทางเลือก เธอรับเงินมาอย่างจำยอม ใจหนักอึ่งเหมือนแบกก้อนหินก้อนใหญ่กลับบ้าน วันเวลาหลังจากนั้น เธอทำงานหนักกว่าเดิม ทั้งดำนา รับจ้างเกี่ยวข้าวแปลงคนอื่น และเก็บผักป่าไปขาย เพื่อให้มีเงินใช้หนี้และส่งลูกเรียน กลางฤดูฝน น้ำในคลองเริ่มเอ่อ ทุ่งนาหลายแปลงถูกน้ำท่วม ข้าวของแม่แสงเสียหายไปกว่าครึ่ง เธอยืนมองต้นข้าวที่ล้มจมอยู่ในน้ำตาไหลเงียบๆ กล้ากอดแม่แน่น แม่ อย่าร้องนะ เดี๋ยวผมช่วยทำงานเพิ่ม คำพูดของลูกยิ่งทำให้หัวใจแม่แสงปวดร้าว เธอไม่อยากให้เด็กวัยนี้ต้องแบกรับภาระเกินควร แต่ความจริงก็ไม่เปิดทางให้เลือกมากนัก วันหนึ่ง ขณะเก็บผักริมป่า แม่แสงได้พบพระชรารูปเดิมที่เคยมาพัก ท่านนั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอรีบเข้าไปกราบด้วยความเคารพ โยมดูเหนื่อย พระชรากล่าว แม่แสงเล่าทุกอย่างออกมาโดยไม่รู้ตัว เหมือนระบายให้คนแปลกหน้าฟัง พระชรานิ่งฟัง ก่อนจะพูดช้าๆ กรรมเก่าอาจหนัก แต่กรรมใหม่ที่โยมทำคือความอดทนและเมตตา มันจะให้ผลในเวลาที่เหมาะสม ก่อนจากกัน พระชราหยิบผ้ายันเก่าๆผืนหนึ่งให้ ไม่ใช่ของวิเศษ แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าทิ้งความดี แม่แสงรับไว้ด้วยมือสั่น เธอไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้ แต่คำพูดนั้นทำให้เธอมีแรงยืนขึ้นอีกครั้ง คืนหนึ่ง ในคำมาทวงหนี้ก่อนกำหนด เสียงกระเทาะประตูดังหนักหน่วง แม่แสงเปิดประตูด้วยใจหวาดหวั่น ขอเวลาอีกหน่อยเถอะจ้ะ ข้าวเสียหาย ในคำทำหน้าแข็ง ถ้าไม่จ่ายข้าจะยุดนา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ แม่แสงสุดนั่ง กล้าก้าวออกมาข้างหน้า อย่าทำแม่ผมนะ ผมจะทำงานใช้หนี้เอง ภาพนั้นทำให้แม่แสงเจ็บยิ่งกว่าถูกตี เธอรู้สึกว่ากรรมกำลังบีบเธอจนมุม แต่ลึกในใจ เธอยังเชื่อว่าความดีที่ทำมาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตดับลงอย่างง่ายดาย และในความมืดมนของคืนฝนหนักนั้น บางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวเงียบๆ เพื่อเปลี่ยนชะตาของแม่หม้ายบ้านนา
ปลายฤดูฝน อากาศเริ่มเย็นลง ท้องฟ้าเปิดกว้างอีกครั้ง แต่หัวใจแม่แสงกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม หนี้สินยังคงคาอยู่ นาเสียหายเกือบหมด เธอเริ่มมีอาการไอเรื้อรัง เหนื่อยง่าย แต่ก็ไม่เคยบอกลูก เพราะไม่อยากให้กล้ากังวล ทุกเช้า เธอยังคงฝืนลุกขึ้นทำงานเหมือนเดิม แม้ร่างกายจะไม่เหมือนก่อน กล้าสังเกตเห็นแม่ซูบผอมลงเรื่อยๆ แม่พักบ้างก็ได้นะ แม่แสงยิ้ม แม่ยังไหว ลูกต้องเรียน วันหนึ่ง แม่แสงล้มลงกลางนา กล้าพาแม่ไปวัด เพราะไม่มีเงินไปโรงพยาบาล หลวงพ่อในวัดให้พักที่ศาลา ท่านบอกว่าแม่แสงป่วยหนัก ต้องพักผ่อน แต่แม่แสงกลับขอร้องให้หลวงพ่อช่วยดูแลลูก หากเธอเป็นอะไรไป คืนนั้น แม่แสงนอนมองพระจันทร์ผ่านช่องไม้ น้ำตาไหลช้าๆ เธอไม่ได้กลัวตาย กลัวเพียงว่าลูกจะอยู่ต่อไปอย่างไร ในความเงียบนั้น เธอหยิบผ้ายันเก่าที่พระชราเคยให้มากุมไว้แน่น ใจเธอสงบอย่างประหลาด รุ่งเช้า แม่แสงขอให้กล้าไปโรงเรียนตามปกติ อย่าขาดเรียนเพราะแม่ กล้าลังเล แต่ก็ยอมไป เมื่อเขากลับมาในตอนเย็นศาลาวัดเงียบผิดปกติ หลวงพ่อเดินเข้ามาหาเขา สีหน้าสงบแต่แฝงความเศร้า แม่ของโยมหลับไปอย่างสงบแล้ว โลกทั้งใบของกล้าหยุดหมุน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาทรุดลงกราบร่างแม่ ความจน ความเหนื่อย และความรักทั้งหมดถาโถมเข้ามาในวินาทีนั้น งานศพแม่แสงเรียบง่าย ชาวบ้านที่เคยเมินเฉยกลับมาช่วยกันอย่างเงียบๆ ในคำมางานด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เขาวางเงินก้อนหนึ่งไว้หน้าศพ ถือว่าค่าทำบุญให้ผู้ตาย นี่ถือว่าจบ ไม่มีใครรู้ว่า ในคืนก่อนแม่แสงสิ้นใจ เธอได้ฝากเงินเล็กน้อยที่สะสมไว้ให้วัด เพื่อเป็นทุนการศึกษาเด็กยากจน หลวงพ่อประกาศเรื่องนี้ในวันเผาศพ ทุกคนต่างนิ่งอึ้ง กล้ายืนฟัง น้ำตาไหลไม่หยุด เขาเพิ่งรู้ว่า แม่ไม่เคยคิดถึงตัวเองเป็นอันดับแรก แม้ในวาระสุดท้าย หลายปีผ่านไป กล้าเติบโตด้วยแรงผลักดันจากคำสอนแม่ เขาเรียนจนจบ กลับมาพัฒนาหมู่บ้าน สร้างกองทุนช่วยเด็กยากจนในนามแม่แสง ทุกครั้งที่เขามองทุ่งนาในยามเช้า เขาจะนึกถึงหญิงม่ายผู้เงียบงัน ที่ให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งลมหายใจสุดท้าย และบุญสุดท้ายของแม่แสง แม้เธอจะไม่ได้เห็นผลด้วยตา แต่ก็ได้งอกงามอยู่ในชีวิตของลูก และหัวใจของผู้คน ไม่รู้จบ หลังงานศพผ่านไปไม่กี่วัน บ้านไม้หลังเล็กก็เงียบงัน กล้ากลับมาอยู่ลำพังในที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทุกมุมมีเสียงของแม่ ทั้งเสียงเรียกตอนเช้า เสียงหุงข้าว เสียงถอนหญ้าในนา ความเงียบทำให้เขาเจ็บยิ่งกว่าความจนซะอีก เช้าวันแรกที่ต้องตื่นเอง กล้านั่งนิ่งอยู่นาน เขาหุงข้าวไม่เป็น ข้าวไหม้ติดก้นหม้อ เขานั่งมองควันลอยขึ้นมา น้ำตาไหลเงียบๆ แต่เขาก็ไม่ทิ้งข้าวหม้อนั้น เพราะนึกถึงคำแม่ที่เคยบอกว่า ของทุกอย่างมีค่า ถ้าเรารู้จักมัน กล้ายังไปโรงเรียนตามปกติ เขาเดินผ่านทุ่งนาที่แม่เคยทำงาน เห็นรอยเท้าเก่าๆที่ยังไม่เลือนหาย ในใจเขาเหมือนมีแม่เดินอยู่ข้างๆ คอยเตือนให้ตั้งใจเรียน อย่าท้อกับชีวิต ครูใหญ่ที่โรงเรียนรู้เรื่องแม่แสง ท่านเรียกกล้าไปคุย ถ้าเอ็งลำบากเรื่องเงิน บอกครูนะ แม่เอ็งเป็นคนดี โรงเรียนไม่ทอดทิ้งลูกของคนดี คำพูดนั้นทำให้กล้ายกมือไหว้ น้ำตาคลอ เขารู้สึกว่าแม่ยังช่วยเขาอยู่ แม้จะไม่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ตาม ตอนเย็น กล้ารับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ในหมู่บ้าน แบกข้าว เกี่ยวหญ้า เลี้ยงควายแทนคนอื่น เขาเหนื่อยแต่ไม่เคยบ่น ทุกครั้งที่เมื่อยล้า เขาจะนึกถึงภาพแม่ก้มหน้าดำนาโดยไม่เคยปริปาก คืนหนึ่ง ขณะจัดของในบ้าน กล้าพบสมุดเล่มเล็กเก่าๆ ซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นสมุดที่แม่แสงเขียนไว้ ตัวหนังสือไม่สวยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ข้างในมีรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ และประโยคหนึ่งที่เขียนซ้ำหลายหน้า ถ้าแม่ไม่อยู่ ขอให้ลูกเป็นคนดี กล้ากอดสมุดนั้นแน่น เหมือนกอดแม่ไว้ทั้งตัว เขาร้องไห้จนหลับไปพร้อมความตั้งใจแน่วแน่ว่า จะไม่ทำให้ชีวิตของแม่สูญเปล่า เวลาผ่านไปหลายปี กล้าโตเป็นหนุ่ม ผิวคล้ำจากแดด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเรียนจบด้วยทุนจากวัดและโรงเรียน ทุกครั้งที่ได้หนังสือหรือเงินช่วยเหลือ เขาจะไหว้รูปแม่ที่แขวนไว้เหนือหัวนอนเสมอ เขาออกไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นโลกกว้าง ถนนคอนกรีต ตึกสูง และชีวิตที่ไม่ต้องตื่นมาตักน้ำจากบ่อ ทุกอย่างดูห่างไกลจากบ้านนา แต่เขาไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน ในเมืองมีสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย เพื่อนบางคนชวนเที่ยว ชวนใช้เงิน แต่กล้ามักปฏิเสธ ผมแม่ผมเหนื่อยมามาก ผมจะไม่ทำให้ท่านเสียใจ เขาทำงานพิเศษควบคู่ไปกับการเรียน เหนื่อยจนบางคืนแทบล้ม แต่ก็ไม่เคยหยุด ระหว่างทาง เขาได้พบผู้คนมากมาย บางคนร่ำรวยแต่ใจแห้งแล้ง บางคนยากจนแต่แบ่งข้าวให้กัน กล้าเริ่มเข้าใจคำว่าบุญมากกว่าที่เคยเข้าใจตอนเด็ก หลังเรียนจบ กล้าได้งานมั่นคง เงินเดือนพอเลี้ยงตัว เขากลับบ้านนาในวันหยุด เดินดูทุ่งที่แม่เคยยืน เขานั่งลงกับดิน พูดกับความว่างเปล่าเหมือนแม่ยังฟังอยู่ ผมทำได้แล้วแม่ แต่ยังไม่พอ ผมอยากให้คนอื่นไม่ลำบากเหมือนเรา เขาเริ่มคิดถึงการกลับมาพัฒนาหมู่บ้าน สร้างโอกาสให้เด็กๆ ที่ไม่มีใครผลักดันเหมือนเขา กล้าตัดสินใจกลับบ้านอย่างถาวร เขาใช้เงินเก็บตั้งกองทุนเล็กๆ ในนามแม่แสง เพื่อช่วยเด็กยากจนในหมู่บ้าน เขาเริ่มจากการให้ทุนการศึกษาเล็กน้อย ซื้ออุปกรณ์เรียน และสอนเด็กๆ หลังเลิกเรียนด้วยตัวเอง ชาวบ้านที่เคยเห็นเขาเป็นเด็กกำพร้า เริ่มมองเขาด้วยสายตาใหม่ นายคำที่เคยเป็นเจ้าหนี้ เดินมาหากล้าอย่างเงียบๆ ข้าไม่เคยคิดว่าเอ็งจะกลับมาแบบนี้ กล้ายกมือไหว้ ถ้าไม่มีแม่ ผมคงไม่เป็นอย่างวันนี้ กองทุนแม่แสงค่อยๆ เติบโต เด็กหลายคนได้เรียนต่อ ไม่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเหมือนที่กล้าเกือบต้องเผชิญในอดีต ทุกครั้งที่มีเด็กได้รับโอกาส กล้าจะนึกถึงแม่เสมอ เช้าวันหนึ่ง เขาเดินไปที่วัด มองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือทุ่งนา แสงสีทองส่องลงบนผืนดินเดียวกับที่แม่เคยยืน เขาพนมมือ หลับตา น้ำตาไหลอย่างสงบ แม่ครับ บุญของแม่ยังทำงานอยู่ ลมอ่อนๆ พัดผ่าน เหมือนมีมืออุ่นๆ ลูบหัวเขาเบาๆ ชีวิตของแม่แสงอาจจบลงอย่างเงียบงัน แต่ความดีของเธอกลับไม่เคยตาย มันเดินทางผ่านลูก ผ่านผู้คน และผ่านหัวใจของทุกคนที่ได้รับมัน และนี่คือบุญสุดท้ายที่แท้จริง บุญที่ไม่จบลงพร้อมความตาย แต่ส่งต่อไปไม่รู้จบ